สวัสดีค่ะ พบกันอีกครั้งนะคะกับ Stock ติด PIN by ปิ่นชุติกาญจน์นะคะ รายการจากทางบล.ฟิลิปที่เราจะมาติด PIN ปักหมุดประเด็น hot ประเด็นร้อนนะคะ ที่ถูกพูดคุยกันในตลาดช่วงนี้นะคะ รวมถึงวางกลยุทธ์การลงทุนที่เหมาะสมนะคะ สำหรับ EP นี้นะคะก็เดินหน้ามาถึง EP ที่ สามสิบ แล้วนะคะ EP นี้เนี่ยเราจะมาปักหมุดนะคะ งบกลุ่มธนาคารพาณิชย์ในไตรมาส สี่ ปี หกเจ็ด พร้อมกับเปิดมุมมองปี หกแปด ค่ะ ค่ะสำหรับ Stock ติด PIN นะคะ สัปดาห์นี้เนี่ยเราจะมาพูดคุยกันนะคะในประเด็นกลุ่มธนาคารพาณิชย์นะงบออกมาแล้วนะคะ จากก่อนหน้านี้เนี่ยจะเห็นในเรื่องของตัวราคาหุ้นนะคะปรับตัวขึ้นมานะคะ ก็คิดว่าน่าจะมีการเก็งกำไรในเรื่องของตัวงบหรือว่าผลประกอบการไตรมาสสี่นั่นแหละนะคะ แล้วตอนนี้เนี่ยประกาศออกมาครบแล้วก็ถือว่าเป็นโอกาสอันดีนะคะที่เราจะมาพูดคุยกับนักวิเคราะห์ของทางบล.ฟิลิปกันนะแน่นอนว่าต้องคุยกับพี่หนูค่ะคนนี้นะคะพี่อดิศรนะคะสวัสดีค่ะพี่หนู
สวัสดีครับ
ค่ะก็วันนี้นะคะนักวิเคราะห์ที่ดูกลุ่มแบงก์ของเรานะคะก็จะมาขยายความให้ฟังนะคะว่าในส่วนของงบนะไตรมาสสี่ที่ออกมาเนี่ยเป็นอย่างไรบ้างนะภาพดีหรือไม่ดีอย่างไรบ้างนะคะเดี๋ยวเราพูดคุยกันเลยค่ะสำหรับงบไตรมาสสี่เป็นยังไงบ้างคะพี่หนู
ก็ต้องบอกว่างบไตรมาสสี่ของกลุ่มธนาคารนะครับที่ประกาศออกมาเป็นกลุ่มแรกเนี่ยก็อยู่ในโทนที่ดีกว่าทางฝ่ายคาดอย่างหลายตัวเลยนะครับโดยกำไรแปดธนาคารที่เราทำการศึกษาเนี่ยออกมารวมกันนะครับ ห้าหมื่นเจ็ดพันหกร้อย ล้านบาทนะครับเพิ่มขึ้น สิบสี่จุดสองเปอร์เซ็นต์ year on year นะครับเหตุผลหลักๆที่ทำให้ตัวกำไรของกลุ่มธนาคารเพิ่มขึ้นนี่ก็คือการสำรองการตั้งสำรองนะครับที่ลดลงเนี่ยเป็นอย่างมีนัยสำคัญเลยในหลายธนาคารนะครับจากที่ปีก่อนเนี่ยไตรมาสสี่ปีก่อนเนี่ยหลายธนาคารนะครับมีการเพิ่มระดับการตั้งสำรองขึ้นมาค่อนข้างเยอะนะครับปีนี้เนี่ยก็กลับมาตั้งสำรองตามปกติกับหลายธนาคารนะครับทำให้ตรงนี้เนี่ยลดลงไป ค่อนข้างเยอะนะครับแล้วก็ทำให้กำไรเนี่ยเพิ่มสูงขึ้นแต่ว่าถ้าเกิดว่ามาเทียบกับไตรมาสสามที่ผ่านมาเนี่ยเราจะเห็นว่ากำไรเนี่ยลดลงนะครับ เจ็ดจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ คิว ออน คิว นะครับซึ่งตรงนี้จะบอกว่าก็ต้องบอกว่าเป็นปกตินะครับที่ไตรมาสสี่เนี่ยค่าใช้จ่ายของกลุ่มธนาคารจะมีการเพิ่มสูงขึ้นนะครับแล้วก็เป็นสาเหตุสำคัญนะครับที่ทำให้ตัวกำไรเนี่ยลดลงเมื่อเทียบ คิว ออน คิว ครับ
ค่ะก็ภาพรวมนะคะดูมีหลายตัวที่ค่อนข้างดีนะคะเดี๋ยวไงเนี่ยเรามีภาพประกอบไปให้ดูด้วยนะว่าตัวไหนดีไม่ดีบ้างแต่ว่าถ้าเอาแบบเด่นๆเลยนะคะตัวที่ออกมาโดดเด่นที่สุดนะคะโตสูงสุดเนี่ยเป็นแบงค์ไหนคะเป็นธนาคารไหนคะ
ครับ ก็สำหรับไตรมาสนี้นะครับ เค เค พี เนี่ยเป็นธนาคารที่กำไรเด่นที่สุดเลยนะครับโดย เค เค พี เนี่ยมีกำไรออกมาที่ หนึ่งพันสี่ร้อย ล้านนะครับ โดดเด่นทั้ง year on year ก็ Q on Q เลยนะครับ โดย year on year เนี่ยเพิ่มขึ้นถึง หนึ่งร้อยสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ year on year เลยทีเดียวนะครับ ส่วน Q on Q เนี่ยเพิ่มขึ้น เจ็ดจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ เหตุผลหลักๆที่ทำให้ เค เค พี เนี่ยเป็นธนาคารที่มีกำไรโดดเด่นนะครับ ก็อย่างที่เรียนไปแล้วนะครับ ลดลงของการตั้งสำรองนะครับ เพราะไตรมาส สี่ ปีก่อนเนี่ย เค เค พี มีการตั้งสำรองค่อนข้างเยอะมากนะครับ จนผลประกอบการเนี่ยออกมามีกำไรแค่ หกร้อย กว่าล้านเท่านั้นเองนะครับ ไตรมาสนี้เนี่ยการลดลงของการตั้งสำรอง อย่างมีนัยสำคัญนะครับ ทำให้ เค พี มีกำไรออกมา หนึ่งพันสี่ร้อย ล้านก็เพิ่มขึ้นถึง หนึ่งร้อย กว่าเปอร์เซ็นต์เลยนะครับ
อืม ก็ถือว่าเด่นมากเลยทีเดียวนะคะสำหรับในส่วนของ เค เค พี นะคะแต่กลับมาที่ภาพรวมเวลาที่เราคุยกันในเรื่องของตัวกลุ่มธนาคารนะคนก็จะมามักจะถามในเรื่องของตัวเออการเติบโตของสินเชื่อเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะคะแล้วสำหรับไตรมาสสี่นะคะปีสองห้าหกเจ็ดเนี่ยเอ่อสินเชื่อเป็นยังไงบ้างคะมีสัญญาณดีขึ้นบ้างไหมคะแล้วก็ทั้งปีเนี่ย สรุปแล้วเนี่ยเป็นยังไงคะ
ก็ปีนี้เนี่ยต้องบอกว่าด้วยภาวะของ ผลกระทบจากภาวะเศรษฐกิจนะครับทำให้สินเชื่อของกลุ่มธนาคารเนี่ยค่อนข้างชะลอตัวนะครับ จนไตรมาสสามเนี่ยสินเชื่อของกลุ่มเนี่ยยังหดตัวค่อนข้างเยอะอยู่เลยนะครับส่วนไตรมาสสี่เนี่ยมีการฟื้นตัวขึ้นนะครับของสินเชื่อเนี่ยสามารถเติบโตได้นะครับ หนึ่งจุดสองสี่เปอร์เซ็นต์ คิว ออน คิว นะครับแต่อย่างไรก็ตามเนี่ยมันก็ยังไม่เพียงพอนะครับที่จะดึงให้สินเชื่อของทั้งกลุ่มเนี่ยกลับมาเป็นบวกนะครับโดยถ้าเกิดว่าดูทั้งปีเนี่ยสินเชื่อแปดธนาคาร ที่เราทำการศึกษานี่ก็ยังมีการหดตัวอยู่นะครับ ศูนย์จุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ โดยไตรมาสสี่ที่สินเชื่อเติบโตขึ้นเนี่ยหลักๆนะครับก็จะมาจากสินเชื่อ ธุรกิจรายใหญ่เป็นหลักนะครับ
ค่ะแล้วตัวที่เด่นที่สุดล่ะคะต้องบอกว่าต้องมีตัวที่แบบมันโดดเด่นกว่าตัวอื่นมีตัวอะไรไหมคะ
ตัวที่เด่นที่สุดเนี่ยก็เป็น เค ที บี นะครับในไตรมาสสี่เนี่ยมีสินเชื่อเนี่ยเติบโตถึงเอ่อ
อืมค่ะ
ห้า ห้าเปอร์เซ็นต์ กว่าๆนะครับทำให้ตัวทั้งปีเนี่ยตัว เค ที บี เนี่ยมีสินเชื่อเอ่อเติบโตถึง สี่จุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับเป็นธนาคารที่ทั้งไตรมาสสี่แล้วก็ทั้งปี หกเจ็ด เนี่ยเป็นธนาคารที่มีสินเชื่อเติบโตสูงที่สุดในกลุ่มนะครับ
อืม
หลักๆก็น่าจะอย่างที่เราพอทราบกันนะครับ เค ที บี เนี่ยก็เป็นธนาคารที่ มีความใกล้ชิดกับรัฐบาลนะครับพอมีรัฐบาลใหม่เข้ามามีการลงทุนเข้ามาอย่างชัดเจนแล้วเนี่ยก็ทำให้ตัวสินเชื่อภาครัฐเนี่ยของเขาเนี่ยเติบโตขึ้นแล้วก็เป็นปัจจัยสำคัญนะครับที่ทำให้ตัว เค ที บี มีสินเชื่อโดดเด่นกว่ากลุ่มนะครับ
อืมค่ะก็ในส่วนของ เค ที บี นะคะราคาก็ขึ้นมาเรื่อยๆนะคะ <laughs> ไม่รู้จะเต็มหรือยังนะคะสำหรับในส่วนของ เค ที บี จะเชียร์กันได้ยังเล่นกันได้อยู่หรือเปล่าเดี๋ยวค่อยไปดูช่วงท้ายนะว่า Top Pick เนี่ยเราเป็นอะไรนะคะเพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยพี่หนูก็เชียร์ตัวนี้มาตลอดเหมือนกันนะ นอกจากสินเชื่อนะคะเรามาดูในเรื่องของตัว เอ็น พี แอล บ้างดีกว่านะคะในเรื่องของหนี้เนี่ยเป็นยังไงบ้างนะคะสำหรับ
ครับ
เอ็น พี แอล นะคะมีทิศทางยังไงบ้างคะมันลงมาบ้างหรือเปล่านะเพราะว่าก่อนหน้านี้เห็นบอกว่าขึ้นมานะคะสำหรับปีสองห้าหกเจ็ดนะ
คือถ้าเรามาดูจนถ้าใครเอ่อ ยังจำได้นะครับที่เรามาคุยกันในไตรมาสสามเนี่ย
ค่ะ
ผมก็ยังพูดอยู่เลยว่าไตรมาสสี่เนี่ย เอ็น พี แอล น่าจะยังขึ้นต่อนะครับแล้วก็น่าจะน่าจะยังขึ้นไปจนครึ่งปีแรกของของของปีหกแปดนี้นะครับแต่ว่าพองบไตรมาสสี่ออกมาเนี่ยเราทำค่อนข้างเซอร์ไพรส์เราเหมือนกันนะครับตรงที่เอ่อเราเริ่มเห็นการลดลงนะครับของ
ค่ะ อืม
เอ็น พี แอล นะครับโดยทั้งกลุ่มเนี่ยมี เอ็น พี แอล ลดลงเหลือ สามจุดศูนย์แปดเปอร์เซ็นต์ นะครับจาก สามจุดสองศูนย์เปอร์เซ็นต์ ในไตรมาสก่อนนะครับโดยหลักๆเลยเนี่ยก็มีหลายธนาคารนะครับที่มี เอ็น พี แอล เนี่ยลดต่ำลงในไตรมาสสี่นะครับแต่ว่าที่เห็นเด่นๆเลยนะครับก็คือตัว บี บี แอล กับ เค ที บี นะครับที่ลดลงค่อนข้างเยอะมากนะครับโดย บี บี แอล เนี่ยลดลงเหลือนะครับ จาก สามจุดสี่เปอร์เซ็นต์ เนี่ยเหลือจุดแค่เพียง สองจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองนะครับตรงนี้เนี่ยเราก็มองว่าเหตุผลที่ทำให้ เอ็น พี แอล ตรงนี้ลดลงค่อนข้างเยอะนะครับของ บี บี แอล เนี่ยก็น่าจะมาจากการปรับโครงสร้างหนี้นะครับถ้าให้เดาเนี่ยก็คงเป็นการบินไทยนะครับที่ที่มีการปรับโครงสร้างหนี้ในช่วงที่ผ่านมาไปนะครับแล้วก็ทำให้ เอ็น พี แอล ของ บี บี แอล เนี่ยทั้งกลุ่มเนี่ยลดลงค่อนข้างเยอะแล้วก็ดึง เอ็น พี แอล ของกลุ่มธนาคารเนี่ยลงมาด้วยนะครับ
อืม ค่ะ เอ่อ ก็ได้ทราบในเรื่องของตัว เอ็น พี แอล นะคะ แบบนี้เนี่ย เออ ดูเหมือนว่ามันเริ่มลดลงสำหรับไตรมาสสี่นะคะ ดังนั้นเนี่ย โมเมนตัมในระยะถัดไปที่ตอนแรกพี่หนูบอกว่า เอ้ย อันนี้ค่อนข้างเซอร์ไพรส์นะคะ ดังนั้นปี หกแปด เนี่ย เอ้ย มีความเป็นได้หรือเปล่านะคะว่าจะลดลงต่อค่ะ
คือจริงๆเนี่ยผมคิดว่าตัวปีหกแปดเนี่ย เอ็น พี แอล ของกลุ่มเนี่ยน่าจะลดลงอยู่แล้วนะครับ
ค่ะ
โดยเหตุผลหลักหลายๆเหตุผลนะครับไม่ว่าจะเป็นการกระตุ้นนโยบายจากนโยบายของรัฐนะครับแล้วก็ภาพเศรษฐกิจที่ดีขึ้นแล้วก็ยังมีมาตรการแก้หนี้ออกมาด้วยนะครับแต่ว่าเดิมทีเนี่ยคาดว่าจะลดลงเนี่ยในช่วงครึ่งปีหลังนะครับแต่ตรงนี้เนี่ยมันก็เห็นมาว่าลดตั้งแต่ไตรมาสสี่นะครับแล้วก็หลายธนาคารเนี่ย เหมือนกับว่าแสดงความมั่นใจนะครับตรงที่ว่าไตรมาสสี่เนี่ยก็มีการลด
อืม
การตั้งสำรองลงด้วยนะครับเพราะเขามองว่าคุณภาพสินทรัพย์ของเขาเนี่ยฟื้นตัวดีแล้วนะครับตรงนี้เราก็เลยบอกว่าในไตรมาสหนึ่งเนี่ยน่าจะเห็นได้นะครับว่า เอ็น พี แอล เนี่ยน่าจะลดลงต่อนะครับ
อืม ค่ะ เอ่อ อย่างนี้เนี่ยเหมือนกับเราเริ่มให้ภาพละปี หกแปด นะคะ ดู เอ็น พี แอล เนี่ยมีสัญญาณที่ดีนะคะ เอ่อ ในเรื่องของภาพกลับมาที่สินเชื่อบ้างดีกว่านะคะ ในขาของรายได้เนี่ย เอ่อ ปี หกแปด เนี่ย พี่หนูมีมุมมองยังไงบ้างคะ สินเชื่อเนี่ยจะโตไหม แล้วก็ เอ่อ ในเรื่องของตัวภาพ ผลประกอบการผลการดำเนินงานกำไรเนี่ย น่าจะมีแนวโน้มจะโตไปได้ต่อหรือเปล่านะคะ พี่หนูมองยังไงบ้างคะ
ก็สำหรับสินเชื่อเนี่ยเราก็คาดว่าปีหกแปดเนี่ยด้วยหลายๆอย่างนะครับ ตัวรัฐเนี่ยกลับมาลงทุนเห็นชัดเจนแล้วนะครับ
ค่ะ
ตรงนี้เนี่ยมันน่าจะทำให้ดึงดูดให้ตัวภาคเอกชนเนี่ยโดยเฉพาะเอกชนรายใหญ่เนี่ยกลับมาลงทุนด้วยนะครับแล้วก็คาดว่าตัวสินเชื่อเองเนี่ยน่าจะเป็นบวกนะครับในปีหกแปดเนี่ยไม่หดตัวเหมือนที่เหมือนปีหกเจ็ดนะครับ แต่ว่าในส่วนของรายได้เนี่ยอาจจะถึงแม้ว่าสินตัวสินเชื่อซึ่งเป็นรายได้สำคัญของกลุ่มนะครับที่เราคาดว่าจะเติบโตขึ้นเนี่ยแต่ว่าทางด้านรายได้ดอกเบี้ยเนี่ยอาจจะโตได้ไม่มากนักนะครับอย่างที่ทราบกันดีนะครับทางกนง.ก็มีการลดอัตราดอกเบี้ยนโยบายลงไปแล้วครั้งหนึ่งนะครับแล้วปีนี้เราคาดว่าจะลงอีกกี่ครั้งนะครับ
ค่ะก็จริงๆทางฟิลิปนะคะทางฝั่งกลยุทธ์เองเนี่ยก็มองว่าเออโอกาสที่จะลงเนี่ยอีกสักอาจจะเป็นไปได้อีกสักครั้งหนึ่งนะคะพี่หนูอาจจะเป็นช่วงประมาณสักเอ่อกลางปีนะคะอาจจะเป็นรอบการประชุมครั้งที่สองครั้งที่สามของปีนี้นะคะของกนง.ที่ลดดอกเบี้ยลงตอนนี้เราอยู่ประมาณสัก
อืม
สองจุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ อาจจะลดไปที่ระดับประมาณ สองเปอร์เซ็นต์ ได้นะคะอันนี้ก็ ภาพแบบนี้ก็เลยทำให้ในเรื่องของรายได้ดอกเบี้ยมันอาจจะไม่ได้ตื่นเต้นเหมือนช่วงก่อนหน้าใช่ไหมคะ
ใช่ครับเราก็คาดว่า ถ้าเกิดว่ากนง.มีการลดอัตราดอกเบี้ยลงไปอีกเนี่ยทางกลุ่มธนาคารก็จะมีการปรับลดทั้งอัตราดอกเบี้ยเงินกู้และอัตราดอกเบี้ยเงินฝากลงนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยมันกระทบกับตัวรายได้ดอกเบี้ยของเขาเนี่ยโดยตรงนะครับตรงนี้เป็นเหตุผลสำคัญนะครับทำให้เราคาดว่าปีนี้เนี่ยกลุ่มธนาคารนะครับเราจะมีกำไรออกมารวมกันเนี่ย สองแสนห้าหมื่นหกพัน ล้านนะครับก็อาจจะโตขึ้นไม่เยอะเท่าไหร่นะครับประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ year on year ครับ
อืมโตไม่มากแต่ก็ยังโตนะคราวนี้เนี่ยภาพรวมโอเคสินเชื่อก็ยังน่าจะมีโอกาสจะโตได้นะคะในเรื่องของตัวภาพกำไรก็ยังจะมีอยู่นะคะดังนั้นเนี่ยเอาว่ารวมๆสำหรับกลุ่มธนาคารพาณิชย์เนี่ยพี่หนูมองเป็นเรียกได้ว่า
ครับ
overweight หรือว่าอาจจะเป็นลักษณะ neutral ค่ะถ้าถ้าดูแบบนี้
ก็ด้วยเหตุผลหลายๆอย่างนะครับอย่างที่เรียนนะครับตัวสินเชื่อนี่คาดว่าโตแต่ว่ารายได้อาจจะไม่ได้โตมากนักนะครับเนื่องจากว่าการปรับลดอัตราดอกเบี้ยเงินกู้เนี่ยตรงนี้เราก็เลยให้น้ำหนักการลงทุนเนี่ยเป็น
ค่ะ
neutral นะครับสำหรับกลุ่มธนาคาร
อ่าเข้าเขตเท่าๆกับตลาดนะคะแต่ว่าก็ยังเล่นได้นะคะแต่คราวนี้เนี่ยคุยกันไปช่วงต้นว่าเออหลายๆตัวเนี่ยราคาก็ขึ้นมาแล้วเหมือนกันนะแต่ว่าถามว่าก็มีความโดดเด่นนะจากที่คุยไปเนี่ยเรื่องของสินเชื่อเรื่องของตัว
ครับ
เอ็น พี แอล ตรงนี้นะคะ Top Pick ค่ะต้องมี Top Pick นะคะสำหรับ Top Pick ในกลุ่มแบงค์นะคะตอนนี้ธนาคารพาณิชย์เนี่ยตัวที่พี่หนูชอบเนี่ยพี่หนูเลือกอะไรคะก่อนหน้านี้จำได้ว่าเป็น เค ที บี นะคะยังเป็นตัวนั้นหรือเปล่าค่ะ
ใช่ครับ สำหรับ เค ที บี เนี่ยเราก็เลือกมาเป็น top pick มา พักใหญ่เลยนะครับที่ผ่านมาเนี่ย
ใช่ค่ะ ค่ะ
เนื่องจากว่าตัว เค ที บี เนี่ยเราก็มองว่าจะได้เป็นธนาคารที่จะได้ประโยชน์จากโครงการรัฐโดยตรงนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ปันผลยังค่อนข้างน่าสนใจด้วย ราคามันก็เลยขึ้นมาพอสมควรนะครับ
ค่ะ
จนตอนนี้เนี่ยราคา
เต็มยังคะเต็มยังคะ
ราคาเกินกว่าเอ่อราคาพื้นฐานเราไปแล้วนะครับ
อ๋อค่ะ
เราก็ให้ราคาพื้นฐานของ เค ที บี ไว้ที่ ยี่สิบสองบาทห้าสิบ นะครับราคาก็ขึ้นมาเอ่อเต็มราคาแล้วเหมือนกันนะครับ
ค่ะ
เราก็เลยเปลี่ยนตัวนะครับเป็นตัว บี บี แอล นะครับขึ้นมาเป็น
อืมค่ะ
top pick แทน เค ที บี นะครับ โดย บี บี แอล เนี่ยมีความโดดเด่นนะครับทางด้านสินเชื่อธุรกิจขนาดใหญ่นะครับซึ่งเราก็มองว่า หลังจากรัฐบาลลงทุนแล้วเนี่ยสินเชื่อธุรกิจขนาดใหญ่ก็น่าจะลงทุนตามมานะครับแล้วก็น่าจะเป็นสินเชื่อกลุ่มแรกๆนะครับที่เติบโตในปีนี้นะครับนอกจากนี้แล้วเนี่ยอย่างที่เรียนไปแล้วในช่วงที่บอกนะครับว่า เอ็น พี แอล ของ บี บี แอล เนี่ยลดลงค่อนข้างมากนะครับทำให้ตัวสัดส่วนสำรองต่อ เอ็น พี แอล ของ บี บี แอล เนี่ยที่เดิมเนี่ยเป็นธนาคารที่สูงที่สุดเป็นอันดับหนึ่งในกลุ่มอยู่แล้วนะครับตรงนี้เนี่ยยิ่งสูงขึ้นไปอีกนะครับโดยจากเดิมเนี่ยมี สองร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับตอนนี้เนี่ย เอ็น พี แอล ที่ลดลงเนี่ยก็ทำให้สัดส่วนตรงนี้สูงไปถึง สามร้อยกว่าเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับก็ยิ่งห่างจากกลุ่มไปอีกนะครับนี่มีอยู่เพียงแค่ หนึ่งร้อยห้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองนะครับตรงนี้เราก็เลยให้ราคาพื้นฐานของ บี บี แอล ไว้ที่ หนึ่งร้อยหกสิบเก้า บาทครับ
อ่าอันนี้ตัวนี้ก็น่าจะยังพอมี upside อยู่นะคะก็เปลี่ยนกลับมาเล่นในส่วนของตัว
ใช่ครับ
บี บี แอล กันนะคะ แต่ว่ายังไม่หมดค่ะสำหรับ Top Pick นะคะ รอบนี้เป็น บี บี แอล นะ เค ที บี ก็อาจจะเป็นลักษณะของเก็งกำไรได้แหละนะคะตามธีมในเรื่องของตัวโครงการภาครัฐต่างๆนะคะ แต่ยังไม่หมดนะสำหรับในส่วนของกลุ่มแบงค์แน่นอนเมื่อกี้ได้ยินเรื่องของตัวปันผลนะคะ ถ้ามองนะคะจบในเรื่องของการประกาศงบแล้วนะ คนตอนนี้น่าจะมาจับจ้องในเรื่องของตัวปันผลของกลุ่มแบงค์เพราะว่าหลายๆตัวน่าจะให้ปันผลค่อนข้างดีนะคะพี่หนูมีมาฝากไหมคะตัวที่โดดเด่นแล้วพี่หนูคิดว่าเอออันนี้เนี่ยน่าจะเล่นกันรับปันผลได้
สำหรับถ้าเกิดว่าเรามาดูเรื่องปันผลเนี่ยต้องบอกว่า เอส ซี บี เนี่ยค่อนข้างโดดเด่นมากเลยนะครับ
ค่ะ
ก็ในปี หกเจ็ด เนี่ยเราคาดว่า เอส ซี บี เนี่ยจะมีการจ่ายปันผลนะครับประมาณ สิบบาทสี่สิบสี่ สตางค์นะครับแต่ว่าเขามีการจ่ายเอ่อระหว่างกาลไปแล้ว สอง บาทเราก็คาดว่าครึ่งปีหลังเนี่ยน่าจะจ่ายประมาณ แปดจุดสี่สี่ บาทนะครับก็คิดเป็น dividend yield เทียบเทียบราคาปิดเมื่อวานนี้นะครับก็ประมาณ หกจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ตรงนี้เนี่ยก็เรียกว่า ถึงจะจ่ายการระหว่างกาลไปแล้วเนี่ยก็ยังเป็นธนาคารที่ปันผลเนี่ยโดดเด่นที่สุดนะครับ ปีหน้าเนี่ยสำหรับปี หกแปด เนี่ยก็ยังเป็น เอส ซี บี อยู่เหมือนกันนะครับเพราะเราคาดว่า เอส ซี บี เนี่ย กำไรน่าจะเพิ่มขึ้นนะครับแล้วก็จ่ายปันผลได้เพิ่มขึ้นเป็น สิบจุดเก้าเจ็ด บาทนะครับตรงนี้เนี่ยก็คิดเป็น dividend yield เนี่ยถึง แปดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับถ้าคำนึงถึงเรื่อง dividend เนี่ย เอส ซี บี ก็เป็นตัวที่น่าสนใจครับ
ค่ะก็วันนี้น่าจะครบถ้วนนะคะสำหรับในเรื่องของตัวงบนะคะไตรมาสสี่ของกลุ่มแบงค์เนี่ยออกมาก็ถือว่าหลายๆตัวค่อนข้างดีเลยทีเดียวแล้วก็ ปี หกแปดนะคะ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เนี่ยก็ยังถือว่าเป็นอีกกลุ่มหนึ่งที่ยังน่าจะเห็นกำไรนะคะ ทำกำไรได้ละกันนะก็มี top pick นะคะอย่าง บี บี แอล นะคะแล้วก็จริงๆ เค ที บี อาจจะเต็มแล้วแต่ก็ยังอาจจะพอเก็งกำไรตามธีมในเรื่องของการลงทุนเกี่ยวกับโครงการภาครัฐพอได้นะคะแล้วก็ เอส ซี บี โดดเด่นในแง่ของตัวปันผลนะคะค่ะก็วันนี้ต้องขอบคุณพี่หนูด้วยนะคะที่มาร่วมพูดคุยกันนะคะสำหรับในเรื่องของตัวกลุ่มธนาคารพาณิชย์นะคะประเด็นไหนที่น่าสนใจนะคะนักลงทุนที่อาจจะอยากแสดงความคิดเห็นนะคะว่าอยากจะให้เรามาพูดคุยนะคะมา ปักหมุดประเด็นฮอตประเด็นร้อนนะคะ เรื่องไหนเนี่ยก็ส่งมาคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะคะ แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะสำหรับตัว อี พี ก่อนหน้านี้นะคะ ซึ่ง อี พี นี้เนี่ยเป็น อี พี ที่ สามสิบ แล้วนะคะ จนกว่าจะมาเจอกันใหม่นะคะ STOCK ติด PIN by ปิ่นชุติกาญนะคะ สัปดาห์หน้าค่ะ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ